กาแฟดำใส่มะนาวเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์เป็นอย่างมากสำหรับวัยทำงาน หรือแม้กระทั่งวัยผู้สูงอายุ และวันนี้ผมจะนำเรื่องราวของคุณกิตซึ่งมีอายุ ห้าสิบสาม ปี ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหลายอย่าง ซึ่งคุณกิตได้ไปหาหมอและหมอแนะนำให้ดื่มกาแฟดำใส่มะนาว ซึ่งถ้าหากท่านมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสุขภาพ ก็ช่วยแบ่งปันเรื่องราวมาที่อีเมลที่ผมแปะไว้ในใต้คลิป หรือแชร์เรื่องราวทางคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องราวของคุณกิตและผลที่ได้จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมเนื้อหาด้านในกันได้เลยครับ คุณกิตอายุ ห้าสิบสาม ปีเป็นคนชอบดื่มกาแฟมาก ดื่มทุกวันวันละหลายแก้ว แต่คุณกิตเป็นคนสุขภาพไม่ค่อยดีเป็นหวัดบ่อย เหนื่อยง่ายและปวดเมื่อยตามตัว มีอยู่วันหนึ่งคุณกิตไปหาหมอเพราะมีอาการปวดเมื่อยตามตัวมากขึ้น หมอตรวจร่างกายแล้วบอกว่า คุณกิตมีภาวะไขมันในเลือดสูง และความดันโลหิตสูง หมอจึงแนะนำให้คุณกิตปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การใช้ชีวิตหลายอย่าง หนึ่งในนั้นคือการเปลี่ยนจากการดื่มกาแฟใส่นมข้นเป็นกาแฟใส่มะนาว เมื่อคุณกิตฟังหมอแล้วรู้สึกไม่มั่นใจนัก เพราะไม่เคยดื่มกาแฟใส่มะนาวมาก่อน แต่หมอก็อธิบายว่ากาแฟใส่มะนาวมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่าง เหมาะกับหลายช่วงวัยแต่มีประโยชน์มาก โดยเฉพาะกับคนที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปดังนี้คือ ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมัน ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยป้องกันโรคหัวใจและช่วยชะลอวัย คุณกิตได้ฟังแล้วรู้สึกสนใจจึงลองดื่มกาแฟใส่มะนาวดู ปรากฏว่ารสชาติไม่ค่อยจะถูกใจนัก เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณกิตชอบดื่มกาแฟใส่นมข้น จึงมีอาการติดหวาน แต่ต้องเปลี่ยนจากนมข้นมาเป็นมะนาว รสชาติจึงออกไปทางเปรี้ยวเล็กน้อย แต่คุณกิตบอกว่าใช้เวลาในการปรับตัวไม่นานก็ชินกับรสชาติที่เปลี่ยนไปนี้ แถมในปัจจุบันนี้คุณกฤตบอกว่ารสชาติก็อร่อยดี แถมยังให้ความรู้สึกสดชื่นขึ้นอีกด้วย คุณกิตจึงดื่มกาแฟใส่มะนาวเป็นประจำทุกวันจนถึงวันนี้นั่นเองนะครับ หลังจากได้ดื่มกาแฟใส่มะนาวเป็นเวลาสองสัปดาห์ คุณกิตก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นอาการปวดเมื่อยตามตัวลดลง หวัดก็ไม่ค่อยเป็นแล้ว คุณกิตจึงดีใจมากที่หมอแนะนำให้ดื่มกาแฟใส่มะนาว นอกจากข้อดีของการดื่มกาแฟใส่มะนาวที่กล่าวมาแล้ว กาแฟใส่มะนาวยังมีวิตามินซีสูง ซึ่งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันหวัดและป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ได้อีกด้วย วิธีทำกาแฟใส่มะนาวก็ไม่ยาก เพียงนำกาแฟดำมาชงตามปกติ แล้วบีบน้ำมะนาวสดๆลงไปเล็กน้อยคนให้เข้ากัน เพียงเท่านี้ก็จะได้กาแฟใส่มะนาวที่มีรสชาติอร่อยและมีประโยชน์แล้วล่ะครับ แต่มีคำแนะนำจากคุณหมออยู่เล็กน้อยคือ คุณหมอแนะนำว่าผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปควรดื่มกาแฟใส่มะนาวไม่เกินวันละ สองถึงสาม แก้วต่อวัน และหากมีอาการระคายเคืองกระเพาะอาหาร หรือมีอาการปวดท้อง ควรลดปริมาณของน้ำมะนาวลงด้วยนะครับ โดยรวมแล้วการดื่มกาแฟใส่มะนาวมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่าง โดยเฉพาะกับคนวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปจึงควรลองเปลี่ยนจากการดื่มกาแฟใส่นมข้นหรือครีมเทียมน้ำตาล มาเป็นกาแฟใส่มะนาวดู อาจจะทำให้สุขภาพคุณดีขึ้นเหมือนคุณกิตก็ได้นะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ ก่อนจบคลิปนี้ช่วยบอกผมหน่อยว่า ท่านเคยดื่มกาแฟใส่มะนาวหรือไม่ และมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกาแฟใส่มะนาว หรือมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อแบ่งปันความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเคล็ดลับดีๆที่เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องเคล็ดลับชีวิตก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ